สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับทองคำนะคะทำไมหลายๆ คนถึงมองว่าทองคำเป็นเหมือนเอ่อหลุมหลบภัย หรือที่พักใจเวลาเศรษฐกิจโลกปั่นป่วน เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากค่ะ ที่ฉายภาพบทบาทสินทรัพย์ปลอดภัย หรือ Safe Haven ของทองคำในช่วงวิกฤตการณ์สำคัญสำคัญที่ผ่านมา
ครับ สวัสดีครับ ใช่เลยครับ คำว่าสินทรัพย์ปลอดภัย หรือ Safe Haven เนี่ย ก็คือสินทรัพย์ที่นักลงทุนมักจะหันไปหาเมื่อตลาดโดยรวมมีความไม่แน่นอนสูงมากๆ หรือมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว คือเข้าไปเพื่อพยายามรักษา หรือปกป้องมูลค่าของเงินลงทุนเอาไว้ครับ
อืม เป็นพฤติกรรมที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ช่วงเวลาคับขัน
ใช่ครับ
เอาละค่ะ งั้นเรามาลงรายละเอียดกันเลยดีกว่า จุดที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ ก็คือแม้ว่าทองคำอาจจะไม่ได้ให้ผลตอบแทนในรูปแบบดอกเบี้ยเหมือนพันธบัตร หรือมีโอกาสเติบโตสูงๆเหมือนหุ้น แต่ก็มีบทบาทเฉพาะตัวมากๆ โดยเฉพาะในยามวิกฤตนะคะ
ครับผม สิ่งที่น่าสนใจมากในข้อมูลชุดนี้คือ การเปรียบเทียบผลตอบแทนของทองคำกับพวกดัชนีหุ้นสำคัญสำคัญในช่วงวิกฤตต่างๆ คือมันช่วยให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยครับว่าทำไมทองคำถึงถูกมองว่าเป็น safe haven
ตรงนี้ล่ะค่ะที่ข้อมูลให้ภาพที่แบบชัดเจนมากๆ อย่างเช่นเอ่อช่วงวิกฤตสินเชื่อซับไพรม์ตอนนั้นที่เริ่มจากปัญหาอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐนะคะ ช่วงปลายปี สองพันเจ็ด ถึงต้นปี สองพันเก้า ข้อมูลระบุว่าทองคำเนี่ยให้ผลตอบแทนเป็นบวกนะคะ plus ยี่สิบหกจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์
โอ้โห บวกเยอะนะครับ ในขณะที่
ใช่ค่ะ ส่วนทางกับดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที อาร์ ซึ่งอันเนี้ยเขารวมผลตอบแทนจากเงินปันผลด้วยนะ
ครับ
ติดลบไปถึงลบ ห้าสิบสามจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คือความแตกต่างที่เห็นได้ชัดขนาดนี้เนี่ย มันสะท้อนให้เห็นว่าในช่วงเวลาที่ความกลัวในระบบการเงินมันสูงมากๆ จนเกิดความไม่ไว้วางใจระหว่างสถาบันการเงินกันเอง สินทรัพย์ที่จับต้องได้อย่างทองคำซึ่งมันไม่มีภาระผูกพันกับคำสัญญาของใคร ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่น่าดึงดูดเป็นพิเศษ
อืม จริงด้วยค่ะ มันเหมือนเป็นอะไรที่มั่นคงกว่าในความรู้สึก
ใช่ครับ
หรืออีกตัวอย่างหนึ่งวิกฤตหนี้สาธารณะยุโรปช่วงปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสอง ทองคำก็ยังให้ผลตอบแทนเป็นบวกนะคะ plus สามสิบเก้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์
ก็ยังบวกได้ดีนะครับ
ในขณะที่ดัชนีหุ้นกรีซอย่าง เอฟ ที เอส อี Athens ตอนนั้นกรีซเป็นศูนย์กลางของวิกฤตเลย
ครับผม
ดิ่งลงไปถึงลบ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์โหดมากค่ะ
ครับ หนักมากจริง ๆ ครับ และถ้าเรามองภาพรวมจากวิกฤตอื่น ๆ ที่ข้อมูลกล่าวถึงด้วย ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ เก้าหนึ่งหนึ่ง ฟองสบู่ ดอทคอม แตก หรือการระบาดระลอกแรกของโควิด สิบเก้า หรือแม้แต่ช่วงแรกของความขัดแย้งรัสเซียยูเครน เราจะเห็นแนวโน้มที่คล้าย ๆ กันเลยครับ คือทองคำมักจะทำผลงานได้ดีกว่า หรืออย่างน้อยก็ขาดทุนน้อยกว่าสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้น อย่างมีนัยสำคัญเลย ซึ่งมันก็ตอกย้ำว่านักลงทุนมองหาความปลอดภัยในทองคำจริง ๆ ในช่วงเวลาเหล่านั้น
มันเกือบจะเหมือนเป็นปฏิกิริยาทางจิตวิทยาของตลาดเลยเนาะ พอมีความตื่นตระหนกมากๆ เงินก็เหมือนจะไหลไปหาสิ่งที่รับรู้กันว่าปลอดภัยที่สุด แม้ว่าในภาวะปกติอาจจะไม่ได้ให้ผลตอบแทนหวือหวาเท่าสินทรัพย์อื่น
ถูกต้องเลยครับ มันคือการสะท้อนความเชื่อมั่นและความกลัวในตลาดณเวลานั้นๆ จริง ๆ แต่ว่าก็ต้องหมายเหตุไว้นิดนึงนะครับว่า ข้อมูลนี้มันแสดงแนวโน้มในอดีตเท่านั้น คือไม่ได้เป็นการการันตีผลตอบแทนในอนาคต แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าทองคำจะให้ผลตอบแทนเป็นบวกเสมอไปในทุกวิกฤตนะครับ เพียงแต่เมื่อเทียบกับสินทรัพย์เสี่ยงแล้วเนี่ย มันมักจะรักษาคุณค่าได้ดีกว่า หรือขาดทุนน้อยกว่า
อ๋อ เข้าใจค่ะ คือเป็นการเปรียบเทียบเชิงสัมพัทธ์มากกว่า
ใช่ครับผม
แล้วทั้งหมดนี้บอกอะไรเราได้บ้างคะ ก็คือข้อมูลชุดนี้ชี้ให้เห็นบทบาทในอดีตของทองคำว่าเป็นสินทรัพย์ประเภทหนึ่งที่นักลงทุนมักนึกถึง แล้วก็ใช้เป็นที่พักพิง เพื่อลดความผันผวนในพอร์ตช่วงที่สถานการณ์โลกมันดูไม่แน่นอนมากๆนะคะ
ครับ โดยสรุปนะครับ ข้อมูลที่เราพิจารณากันวันนี้ ก็แสดงให้เห็นบทบาทของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ผ่านผลการดำเนินงานในอดีตช่วงวิกฤตการณ์สำคัญสำคัญ ซึ่งก็เป็นคุณลักษณะที่เอ่อแตกต่างจากการลงทุนในสินทรัพย์อื่น ๆ ที่อาจจะเน้นการเติบโตหรือกระแสเงินสดเป็นหลักครับ
ค่ะ ก็น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ จากข้อมูลที่แสดงให้เห็นพฤติกรรมของทองคำในอดีตแบบนี้ ก็น่าคิดต่อนะคะว่า การทำความเข้าใจในบทบาทเฉพาะตัวของสินทรัพย์แต่ละประเภทในช่วงเวลาที่แตกต่างกันออกไปเนี่ย จะช่วยให้เราเตรียมพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ได้ดีขึ้นได้อย่างไรบ้างนะคะ